ตำรวจกล้าทอดออกยังไม่ยอมบอกกู รีบรุดนางงามตามไม่พบ งามครบ นึกให้อายอดสู้ ความโกรธฮอดลองลงมาดูแม่นะ ความโกรธฮอดลองลงมาดูกูอยากรู้ทอดออกใส่ไม่บอกกูก่อน ใครถอด กูถามว่าใครถอด
เราไอ้ทอด
แล้วทำไมไม่บอกสักคำว่าจะถอดกูจะได้รู้ตัวด้วย
แล้วนอนปื้อเผือนทอดไปดู จะเด้งว่ารับเอากัน ของเองเผือนทอดก็ไม่รู้
อย่าเกี่ยวอย่ากูเลยตาต่างไม่เคยดีเท่านี้
เสือกเป็นบ้าเลยเนี่ย ถอดทำไมอ่ะ กูถามว่าใครถอดเนี่ย
ผมครับเป็นคนถอด
เดี๋ยวร้อยกันนี่เจ้านี่
แล้วมึงถอดทำไมฮะใครจะให้มึงถอด
นั่นแหละก็เช็ดเลยเราเจไว้เฉยเล่า ก็ว่าออกเพื่อนเนี่ยไปนะ
แล้วกัน
ร้อยเร่งเดี๋ยวเจ้านี่ของมึงไงเจ้า
ใช่
เดี๋ยวมาแย่งไว้ในรูเพื่อน อย่างนี้เจ้าของเราไปแย่งรูมึงมาแย่ง
แต่ตัวพ่อ
มึงรับเอาจนบุญได้ต้อง
จัดปริบ
เลวเป็นบ้าเลยเนี่ยฮะ กูบอกแล้วว่าถ้าใครถอดกูจะฆ่าเนี่ยแล้วมึงถอดทำไมอ่ะ เลวชิบหายเลย
ประธานโทษ
กับไม่มีคำว่าให้อภัย กูไม่ให้อภัยใครนะ จำไว้นะอีสร้อยฟ้าพูดแล้วนะมันจะต้องฆ่า
อ่ะ ฆ่าเลยครับฆ่าก็ฆ่าสิอ่ะเชิญ โอ้หายยังของเราได้ ก็ผมผิดนี่พี่ทองผมไปถอดของเขา ถอดโดยไม่ได้บอก
เหลวโกรธเอาปลื้อเผือนทอดไม่บอก นักเกรงอีเศร้า
พ่อแม่มึงเป็นใครฮะทำไมไม่สั่งสอนทีหลังนะจำไว้เจ้าของก็เป็นผู้หญิงนะถ้าจะถอดต้องบอกด้วย
นักไปหน้าแล้วกูเลย มือกันพอดีเวอร์
คุณครับ
ไม่ต้องพูด เพราะมึงนั้นน่ะ ดอกสอนจึงได้กลับไปวัด กูอยากได้แม่นางกวางแต่มาเสือกมึง
ผมผิดเองครับ ผมผิดผมขอโทษอย่าไปโทษคุณ อานนท์เลยครับถ้าคุณจะโกรธหรือคุณจะฆ่าผมสิครับผมยอมตายแทนคุณอานนท์ไม่ครับ ผมตายนะเพราะผมเป็นคนถอด
กูจะฆ่าใครเนี่ย
ชิงกันตายแล้วโม่เรา ยังเงินกันคนจริงกันตายกูไม่เว้ยลงบัญชีคนจนไว้เลยกูไม่ตาย ให้ตักสิ้นแจกเบี้ยก่อน
<laughs> ได้ตายโห้งแล้ว แหม ไอ้มึงคิดว่าได้เลยมึงแกบอกว่าแกให้6 ปีหมด คนจน แล้วมึงรู้ไหมว่าแกทำเพื่อหมด แกแจกเบี้ยไม่กล้าตัดตอนเหมือนเดิม ไม่กล้าตัดตอนไหนหมดหรือเสือกู โป้งปรึงโป้งปรึงเอาถ้าปนั้นมันแสดงบัญชีรายชื่อจับสิ้นคืนว่ากู จัดปรีด
คุณครับถ้าคุณโกรธผมจริงคุณจะฆ่าผมก็ได้ครับ ผมยอมตายเพราะคุณแต่ผมทำไปเนี่ยนะผมต้องการจะช่วยเหลือคุณธรรมวุฒิคุณธรรมวุฒิเขาบาดเจ็บ เขาอาจจะจบชีวิตเขาไม่ได้มีความผิด คุณสิครับคุณน่าจะมีคุณธรรมอยู่ในใจทำไมคุณทำแบบนี้ด้วยนะ
เสือกไม่ต้องพูด ฉันจะทำอะไรไม่มีใครค้านฉันหรอก
แสดงว่าอาจารย์เอาแต่ใจ อาจารย์เอาแต่ใจลูกศิษย์มันเฮ้ยไปนี่จ้ะเอาอย่าเล่นกันไล่ครับ ถ้าว่าตัวทอดจริงกับ ตัวอีฆ่าจริงกับจานไม่ว่าจานไม่โกรธเอา แต่ว่าคนที่จะลงมือฆ่ากันนั้นเราน่าจะมาแลกกันจักคำ
เรื่องอะไรอะ
ทำสัญญากัน
สัญญาอะไรอะ
สัญญาได้คือไม่ความว่าตัวฆ่าน้องเบ้าผมไม่เจอใช่ แล้วถ้าตัวฆ่าไม่ตายเหรอ
มีเหรอ
อ๋อ แต่ตัวคิดไม่ว่าคนมันยังก้องดีแล้ว
โถ่ไอ้ ของดีที่ไหนจะสู้พระขันกูได้เนี่ย มีไหมล่ะ
ลองแล่แล้วไม่เชื่อลองแล่คน
เอาตกลง
ในฐานะที่ตนเป็นสุภาพสตรี เราเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ เรายอมให้ตัวแต่งก่อน
ดีมากเลยเป็นข้อเสนอนั้นที่ดีมาก ถ้าสมมติว่ากูแทงตายอ่ะ
เรายอมตาย แต่ตาจมุดไม่ตาย
ฉันนอนให้แทงด้วย
ตกลง จอดเดียวกูแทงเองนะอ๋อ กรรมการดับบุบาทกันเร็วเตียน เพื่อว่าเพื่อ
ตกลงค่ะ
มึงแทงตาย
กูไม่ยอมความผิด
เราไม่เอาผิดเราป่าชอบรบเริน แต่ถ้ามึงแทงแล้วเราไม่ตาย
ฉันนอนให้แทงด้วย
ให้เราแทงนะ
ตกลงเลย
ไป จัดการ
พี่แก้วแล้วผมไม่ตายเลย
เหมือนน้ำในมวยผมยังยศดึงเลยไม่ใช่ ช่องคนแล้ว
โอ้จริงพี่แก้วพี่แก้วนี่เก่งมากเลย
โอ้โหจะโมกันนู่กัดจ้าเด็กอยู่ในพุงแม่เนอะกู เพื่อจะเอาน้ำช่วยตั้งกันแล้วอาทิตย์ต้านบอกว่าให้อยู่ยงคงกระพันจำช่วยเตียงข้าตรงนี้อย่าให้ตกอย่าให้เข้าเพื่อจะ
ครับพี่แก้ว
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวเฉยหนักมวยไปเจ็ดลางโคตรเนี่ยใจหัวจุนเจ็ดลาง ก็เรียกว่าให้น้ำฮะเนี่ยปล่อยให้น้ำเดี๋ยวตัวอย่าลืมสัญญานะ
ไม่ลืมตกลงเลย
ร้อยป้าเดี๋ยวแต่งกันได้ชมคลิปเดี๋ยวขอจะแหลกกว่าป้า กันอยู่ปันนี้ตรงนะหน้าแต่งนะตรงนะเดี๋ยวกูเหี่ยวก่อนอ๋อ เจ้ยตรง ป่าปือจูเลยกูเนี่ย เรียบร้อย
ครับ
เอาไปหนักมวยข้าไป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 เอาแทงไง แทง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 
อ่ะเชิญสิครับ แทงเลยฮะ ผมยินดีให้แทงครับ
มึงระวังที่นั่น มีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไรอ่ะ
ห้ามแทงรูมุง อันตรงนั้นประจำไม่รักษา ห้ามแทงรูหูรูตาห้ามแทงมูก อ๋อจริงคนทำไมจะเล็กขึ้นมาเกี่ยวกว่าป้าโจรสักทิศ โจรทำไมแต่เล็กยิงไม่เข้าแทงไม่เข้ากว่าป้าเวลาเขาจะตายคนออกมาโล่วันก็ยันเป็น ไม่แต่งข้าวนี่ตรงอื่นอ๋อไม่ได้ตรงนั้นประจำไม่รักษานะ
ดีแล้วล่ะ นายอานนท์อโหสินะ ฉันไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้ฉันจะได้ฆ่าคนเนี่ย โอ้ยสบายใจ
จะร่อยจริงอีเรานี่ตายลูก เอากัดคุยเลยกันอยู่เหลือนสิเลย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับผมยอมตายครับผมยอมตายเพราะคุณ
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วอยากจะกินอะไรมาให้ฝันนะฉันจะอุทิศส่วนกุศลไปให้
แทงกันเหี่ยแรกหมากอยู่
ไม่ต้องรีบจะตายทันนั่นแหละ
น้องสร้อยกว่ากอใจนายอานนท์ มาทำเป็นคนลวดกล้าแม่หน้ารองทาลน ได้โอกาสดำแดงซาแต่ก่อนแม่ล้อนแต่รอแทง นางด้วยปลาแสงแนมคอ อโหสิแต่นะพ่อหนุ่มนะฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรครับผมยอมตายนะ
ดีแล้วขอเวลาแป๊บหนึ่ง โถ่ ผู้ชาย ทำไมมันโง่ขนาดนี้เนี่ย มันได้โดนแทงก่อนมันก็ตายแล้วสิ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ ถ้าอยากทานอะไรให้ฝันนะ ตายโหงซะแต่มึงอย่าอยู่เลย ฮะ ทำไมไม่เข้าเนี่ย
จนจะให้จงก้อนตา ไม่จงตีก้มแล้วมันจงรู้ก่อนตา
แหมมึงเก่งนักเหรอ มึงจะอยู่ยงคงกระพันมาจากไหนเนี่ยไอ้หนุ่มน้อย เอ๊ะ ทำไมไม่เข้าเนี่ยลองใหม่สิ อย่าอยู่เลย โอ้ยมีข้าวเนี่ย ทำไม อใส่กว่าเศร้าแดง มีข้าวแทงมีข้าวแม่นาง สวยกว่าสาวนาแองกว่าเธอแทงมีข้าวน้องนะ หนูเจ้าสวยกว่า นี่เธอพาให้ต้องใช้แล้วแหละ นนคนนี้เดียอะไร หน้าใหญ่ตัวสั้นนึกพลกลัว ทำไมเนี่ย ทำไมมีข้าว
ยกขึ้นยกขึ้นนักมวย นักมวยยกขึ้นก็ไม่ถอยแล้วอยากแมม
อ่ะ ทำไมไม่แทงอ่ะ
แล้วทำไมแทงมีข้าวอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ รูปพระขันคุณไม่คมมั้ง
ทำไมจะไม่คมคาถาศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่พระขันเนี่ย คุณเก่งอะไรบอกมานะ
โอ้ โรยตัวที เก่งจริงแต่ว่าไม่เข้าจริงกันสักทิศ
อ๋อเอาแทง แทง แทงแทงแทงเอาแทงเลย แทงเลยแทงแทงได้ได้ทองอ่ะ เหยียดมึงไม่อาบน้ำที่
โอ้โหจริงแต่ ขอบใจเขาขอบใจขอบใจ เนี่ยกูมลาตา
ตายอุ้งก็ด่าตามมาได้คนเลวลงมึงรู้ไหม หรือไอ้ปริด
ดีใจกูนึกว่าแต่งไม่เข้าถึงกูกันอ๋อ
พี่หนอดก
ทำไมอ่ะทำไมแทงมีข้าว ฮะ
ไม่แทงเลย
ก็แทงมีข้าวนี่
อ่ะมันไม่ตันตั้งให้ตรงรูกบแล้ว มันตรงรูโคนเลย เอาถึงหน้าที่เราแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ๋อนอนเลย
ฮะ แทงอ่ะ
อ๋อ เมื่อตกลงกันแล้วว่าถ้ามึงแทงตายเราไม่เอาเรื่องแต่ถ้าว่ามึงแทงไม่ตายมั่วเราแทงลบ เพราะฉะนั้นมึงนอนเราแทงแล้ว
โอ้ แก้ว
ใช่
เจ็บไหม
อ๋อ เดี๋ยวมึงเคยทุกแทงมั้งไหม
ไม่
เจ็บแมนจ้ะ อย่าประกันรุ่นเหกเจ็บอะ
แล้วตายไหมล่ะ
เจ้าจีนเนี่ยไม่เคยตาย
เลือกไหม
ก็ เดี๋ยวสัก4-5 นิ้วนะตรงนั้น ประมาณ4-5 นิ้วไม่เกิน
โอ้ย
เดี๋ยวจะไม่แต่งที่เจ็บ
แก้วค่ะ
ใช่
บอกนนนะ
ใช่
ว่าอย่าแทงให้แรงนะ เบาๆนะ
ไอ้ว่าจีนแต่งเบาขอนะเดี๋ยวลั่งๆมันไม่รับประกันเดี๋ยว มันคอยนัดขึ้นนัดขึ้นเนี่ย <laughs> ปฏิวัติหรือไม่
แก้ว แก้วขาบอกว่าไม่แทงไม่ได้
ไม่ได้ต้องจันยามันจันยา
โธ่ ได้อ่ะแทงสิ
อย่าโกงโกง โมโม่เรานอนให้แต่งอันนี้ตัวโกงโกงเอาเปรียบ
ทำไมอีกแล้ว
ต้องนอนให้แต่งเพื่อโกงโกง มาได้ เฮ้ยแกมึงรู้จักโกงโกงไหมแกใช่แล้วโกงโกงอยู่กลางปากนั่ง ใช่โอ้โกงโกงก้าวดีแกน้ำลึก เห็นยุดแล้วใจต้องมึงอย่าป่ากูเชื่อแล้ว นอนนอนนอนไอ้
โอ้ เอาแทงก็แทง ไม่ว่าแล้วนี่แทงสิ แทง
อันในหัวใจมึงกลับไปแต่งสักกี่ที ก็แล้วแต่มึงแต่งสักจ้ามจ้ะเพื่อกูสักนึ่งกัน นะคนที่ท่ามบอกว่าแก้วอันนั้นมันนะ ให้เข้าในหัวใจกูเลย ตกลงกับเอาแทง
แทงสิฉันยอมตายแล้ว แทงสิ
ครับ นั้นผมขออโหสินะฮะคุณ อย่าโกรธผมนะ
ไม่โกรธหรอก อย่าแทงให้เจ็บนะ
อ้าว ผมนับ1 ถึง 3นะ1
นนท์
2
นนท์ค่ะ
3
หลวงพ่อ
ไปหลบ
ฮะ กราบนมัสการครับ
เฮ้ยหลวงพ่อมาจริงด้วย
อ๋อหยัดแมมก็ตัวช่วย ก็ตัวช่วยก็ตัวช่วยเกมที่ก็ตัวช่วยเลย เล่นขี้ช่อกันพอทีเวอ เคยต้องอาจารย์เขาแล้วทำเป็นตีเอาป้าปูกูอะไรรู้มายืนเก๊กอยู่ ตาเท่งตัวเดียวไอ้มือเลย นอนรก พระจง นั่นใส่อะลูก ที่มึงมานอนให้เขาแทงอยู่นะ มันยังไงได้ กูอยากกินกู มาตั้งเล็กตัวเจ้ากลับไปเที่ยวแล้วนี่มาแล้วแล้วมานอนให้เขาแทงนี่มันเรื่องอะไรปันปลือ บอกมาที่ว่ามันปันปลือ
หลวงพ่อค่ะคือเรื่องมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นค่ะ
มึงผิด
ใครผิด
มึงอะไรผิด เพราะมึงเป็นตัวเนต ไปลูกไปลบวัด ลบวัด
หลวงพ่อเดี๋ยวสิคะให้หนูได้คุยกับเขาก่อน
ไม่ต้องไปลบไป
โอ้ไม่รู้ไปไหนเนี่ย
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
วัดดีโลกชื่อไร
ผมอานนท์ครับ
วัดดีนายอานนท์ คนนั้นชื่อปลือ ไม่จำเป็น ต้องอย่างเป็นเอง อันปรานั่น ไอ้เพราะนั้นมึงอย่าลืมแต่ที่ตื้อแต่ละปัดนั้นที่อมวอนนี่ที่ได้จะด้าน ไอ้พี่อันตื้อที่นั่นอ๋อ หรือพ่อกันแล้วแต่ปนั้น พ่อต้องก็โทษแทนลูกศิษย์พ่อด้วยลูก อีจ้อยความมันเป็นคนใจร้อน มันเป็นคนที่ จิตใจ โหดเหี้ยมที่พอดัดสันดานมาได้ก็พอสมควรแล้ว พี่น้องครับ ตอนนี้ถึงเวลาเลยครับนะ ตามกำหนดการของ เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ซ่องครึ่งหมด เทปที่จะบันทึก ขอบคุณพี่น้อง ที่นั่งอยู่หน้าโรงหนังเลยก็ขอบคุณพี่น้องที่อยู่หน้าจอครับ โอกาสหน้ากว่าไม่ ถ้ามีโอกาสก็คอยพบกันแล้ว ขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 นครศรีธรรมราชขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ผิดพลาดประการหนึ่งประการใดต้องขอกราบอภัยพี่น้องด้วยครับสวัสดีครับพี่น้องครับ